จุฬาข้อดี
จุฬานี้ก็จะมีความวิชาการจะทำงานค่อนข้างละเอียดเท่าที่พี่เจอนะเสียแล้วบางทีอาจจะติดกรอบบางอย่างแต่ไม่ทุกคนนะคนที่เขาครีเอทีฟมากๆก็มีครับ
ธรรมศาสตร์ค่ะ ข้อดี
โอ้ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นแบบลุยคิดนอกกรอบโจทย์ปัญหาที่มันต้องพลิกแพลงเยอะๆเนี่ยแก้ไขได้ดีครับ
ข้อเสีย
บางอย่างที่มันต้องละเอียดมากๆอย่างเงี้ยก็อาจจะน้องหลายคนไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
มหิดลเคยมีไหมคะ
ที่เขาที่เคยทำงานด้วยคือเก่งมากเป็นรู้เรื่องยากๆได้ได้ดีมากครับ flexibility อาจจะไม่ไม่สูงเท่าไหร่ในในในโจทย์ที่มันแบบโอ้โหพลิกแพลงจัดๆเลยอะไรเงี้ยครับ
เกษตรเคยไหมคะ
โอ้น้องๆเกษตรเนี่ยแบบลุยมากทำงานแบบลึกแล้วก็เหมือนกับไม่ยอมแพ้คือถ้าเกิดไม่ได้คำตอบเนี่ยก็จะไม่ยอมนะก็จะเอาจนได้อะไรเงี้ยเขาเสียอะไรมากมายเพียงแต่ว่าพอพอปัญหามันมันมันต้องการแบบนอกกรอบเยอะๆเนี่ยบางทีก็อาจจะติดขัดบ้าง
ศิลปากรค่ะ ข้อดี
เป็นคนที่รู้สึกว่าว่างคุยอะไรก็ได้ทุกอย่างมีความเป็นไปได้หมดเลยอะไรเงี้ยส่วนข้อเสียเนาะมีเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นเรื่องความละเอียดอะไรพวกนี้ครับ
แล้วถ้าแบบมอกรุงเทพอะค่ะ
เทพเนี่ยก็จะมีความคิดสร้างสรรค์สูงนะครับแล้วก็ทำงานแบบหลากหลายมากเอา
อืม
A กับ B มาต่อกันเป็น C อะไรเงี้ยดีมากหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามอะไรเงี้ย
ข้อเสียมีไหม
อาจจะมีเรื่องความละเอียดบ้างจริงๆความละเอียดที่เป็นเยอะนะ
อืม เป็น เอ แบค
รู้สึกว่าสามารถจัดการปรับเรื่องระบบได้เก่งไปตรงมาดีความคิดแบบนอกกรอบจัดๆเลยอะไรเงี้ยบางทีก็จะยังยังติดขัดตรงนั้นบ้าง
มหาลัยมีผลต่อการรับเข้าทำงานมากน้อยแค่ไหนคะ
เดี๋ยวนี้น้อยลงเยอะมากเพราะว่าเราดูมากกว่าว่าคนนั้นน่ะเขาทำอะไรมาบ้างแล้วเขาจะทำอะไรได้บ้างถามในมุมมองคนรับเนี่ยเราอยากได้คนที่พร้อมจะเรียนรู้ที่สำคัญนั้นคือพร้อมที่จะทิ้งของเก่าที่เคยเรียนด้วยนะเพราะบางอย่างมันเปลี่ยนเร็วอะจริงๆยุคนี้มหาลัยไม่ได้ไม่ได้เป็นทุกอย่างละยิ่งถ้าทำงานมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าไม่ดูด้วยซ้ำว่าเรียนที่ไหนบ้างถ้าฝากถึงน้องๆก็คือทำ portfolio ตัวเองให้ดีอันนี้จะเป็นของที่ติดตัวเราไปตลอดครับ